เพราะถือว่าวันนี้ เป็นวันมหามงคลของประเทศชาติไทย ที่พระเจ้าตากสินมหาราช ได้กอบกู้เอกราชชาติไทยคืนจากการเสียกรุงศรีอยุธยา มานานหลายเดือนในว่าถึงเจ็ดเดือน สามารถที่จะกอบกู้เอกราชชาติไทยคืนกลับมา เป็นไทยเป็นอิสรภาพ แล้วเอาผืนแผ่นดินไทยนี้ บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา อย่าลืมว่านี่แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของชาวพุทธนะ แผ่นดินของประเทศไทยนี่เป็นแผ่นดินของชาวพุทธ พุทธศาสนาสอนยังไงนี่ สอนพระยังไงสอนพระ ให้อยู่ในธรรมในวินัย สอนพระให้เป็นพระเป็นสมณะแท้ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วพวกเรามาทะเลาะกันหายมันอะไรอ่ะ ทะเลาะกันทำไม เป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ หลวงปู่ไม่เคยทะเลาะใครนะหลวงปู่เพียงยกหลักธรรมหลักวินัยเป็นกลางๆขึ้นนี่เพื่อต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่าง ให้กับลูกศิษย์ลูกหา เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง แล้ว เป็นการบูชา ผู้ที่สละ ชีวิตเอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยและพระพุทธศาสนา หลวงปู่ไม่ได้คิด ในการที่จะลามกจกกระเปดนี่ หลวงปู่ไม่เคยทำเครื่องรางของขลังขายนี่ ทำโน่นทำนี้ไว้เป็น อันนั้นลูกได้อยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลาน เรามีตัวนั้นนะ แต่จะให้เรา ละเมิดหลักธรรมหลักวินัยละเมิดสิกขาบทเราไม่ทำ ผู้ไม่ผู้ไม่กล้าละเมิดสิกขาบทแม้แต่เล็กๆน้อยๆกลับเป็นพระเล็กๆซ้ำไปงั้นเหรอ หมู่คณะครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีธรรมคลองใจคงเข้าใจอยู่นะ จะเชื่อตามพระรูปนี้เหรอก็แล้วแต่ผมก็ไม่เข้าไปเข้าข่าย เอาผมผิดพระวินัยข้อไหน ผมเป็นพระเลๆซ้ำๆก็มาที่ผมไม่ได้ไปไหนนี่ ผมไม่ได้หลบหลีกไปไหนนี่ ผมผิดพระวินัยข้อไหนมาที่ ถ้าว่าผมเป็นพระเลๆซ้ำๆนั่นน่ะ ไม่เหมาะแก่การกราบไหว้ ผมสละชีพสละชีวิตเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเทิดทูนสถาบัน ผมก็ทำของผม เพราะผมเห็นการ เอาเลือดทาแผ่นดินของพระเจ้าตากสินมหาราช จึงมีแผ่นดินนี้จึงมีศาสนานี้ จึงมีสถาบันต่อต่อต่อกันมาจนถึงปัจจุบันชาติศาสนาสถาบันจะต้องคู่กันอยู่แบบนี้ที่พระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ตรัสแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่พวกเราทำไมต้องแตกแยกสามัคคีกัน นั่นทำไมต้องยุแยงตะแคงรั่ว ทำไมต้องหาเรื่องกัน เหมือนกับพวกไอ้กุย เหมือนกับพวกพาลพวกคนโง่ ตัวเองโง่กลับไปว่าคนอื่นโง่ ตัวเองเป็นคนพาลกลับว่าคนอื่นเป็นคนพาล ตัวเองเป็นพระเลวๆซ้ำๆกลับไปประมาทจาบจ้วงครูบาอาจารย์หมู่คณะผู้ที่ท่านทรงธรรมทรงวินัยว่าเป็นพระเลวๆซ้ำๆพิจารณาดูนะ พวกเรามีหูมีตาทุกคนนะลูกนะ มีสติกำลังปัญญาทุกคนนะลูกนะตัวใครตัวมันนะ หลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหนล่ะ ถ้าจะคว่ำบาตรหลวงปู่นะคณะสงฆ์จะคว่ำบาตรหลวงปู่นี่ หลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหน หลวงปู่ทำเพื่อช่วยเหลือพระองค์สังฆราช ท่านออกมาประกาศในเรื่องการใช้จ่ายปัจจัยนี่อย่าเลยอย่าเลย เลิกจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเลิกรับเงินรับทองด้วยมือซะเพราะเป็นการทำลายศาสนา ดูที่ ถ้าเราช่วยพระองค์ไหมล่ะ ถ้าจะเป็นต้องรับหรือการใช้จ่ายในบางสิ่งบางอย่างก็มีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับเป็นผู้ดูแลเราก็เห็นกันอยู่นี่มันจะว่าไง ไม่มีใครช่วย พระองค์สังฆราช หลวงปู่หลวงตาหลวงจะช่วยเอง เคารพพระองค์พระองค์เป็นศิษย์ของหลวงปู่ฟั่นอาจารโร มาพักอยู่กับหลวงตาบัวหลายเดือนนี่ก่อนที่ไปจะไปจำพรรษากับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ฟั่นอาจารโร ได้พูดกับพระองค์ว่าในสมัยนั้นก็เป็นพระมหาอยู่ มหามหามหาตั้งใจเรียนตั้งใจภาวนานะ มหาจะเป็นพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ นี่เป็นคำพูดของหลวงปู่ฟั่นอาจารโร เป็นจริงเหมือนที่ หลวงปู่ฟั่นอาจารโรได้พูดไปไหมล่ะ ท่านทรงธรรมทรงวินัยเพราะท่านเป็นพระสายป่า ท่านเคารพพระพุทธเจ้าเพราะทำพระสงฆ์จริง ไม่อยากจะเห็นพวกเราทำลายศาสนา เห็นไหมล่ะ การที่ เราจะช่วย พระพุทธศาสนา สืบทอดพระพุทธศาสนา เราก็ต้องเข้าใจเรื่องหลักธรรมวินัยไม่ใช่เลย จะทำยังไงล่ะจึงจะเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็ต้องอยู่ในธรรมในวินัย พระหลวงปู่ไม่เคยผิดพระวินัยข้อไหน ไม่เคยที่บอกว่า เล็กๆน้อยๆจะประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยไม่มีตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชาจนถึงวันนี้และจนถึงวันตาย จะปกป้องรักษาหลักธรรมหลักวินัย โดยเอาชีวิตแลกเลย เพราะเคารพพระพุทธเจ้า ศาสดาเอกของไตรภพผู้ที่วางไว้ซึ่งคุณงามความดีให้กับโลกกับสงสารในไตรภพ เราเป็นพระเป็นสมณะ สมควรที่จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นบิดามารดาผู้เป็นศาสดาคือพระพุทธเจ้ามันถึงถูก เราผู้พิเศษหรือไง จึงประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ก็ทำไม่ได้ด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่าง ก็จะมาหาเรื่องผู้ที่ท่านรักษาหลักธรรมหลักวินัยสิ ผมสาธุกับท่านนะท่านรักษาได้ผมไม่สามารถรักษาได้เพราะผมอยู่ในฝ่ายปกครองด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างใครจะว่าอะไรอ่ะ ที่เราออกมานี่เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่ว่าเราออกมานี่เพื่อหาเรื่องราวคนนั้นคนนี้นะ อ่าถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใครจะปฏิบัติตาม ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยด้วยนะ